สวัสดีครับสมาชิกทุกท่านนะครับสวัสดีครับ วันนี้เหมือนเดิมนะครับเจอกันมาตุภูมิ62นะครับวันนี้จะเป็นรายการอะไร นะครับผมรายการที่50นะครับ รายการนี้นะครับผมจะบอกก่อนว่า ตอนที่พระออกใหม่ๆเนี่ยนะครับถ้าเลข3ตัว ของพระองค์นี้นะครับไปตรงกับรางวัลที่1ก็จะได้เต่าทองคำนะครับ เหรียญนี้สมัยก่อนนะครับซื้อหากันแพงมากๆนะครับตอนที่ นะครับ ยังไม่ออกรางวัล นะครับลงยาเต็มสูบยกเว้นตีนนะครับ ม่วงน้ำเงินนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้นะครับเรามาดูเลขโค้ดกันก่อน นะครับณตอนนั้นนะครับถ้าเลขโค้ดเป็นเลขนี้นะครับปิดจ็อบเลยนะครับ977นะครับนี่ นะครับเพื่อนๆครับก็ มาดูความสวยสดงดงามนะครับ องค์นี้เหมือนเดิมนะครับ400 บาทองค์นี้ตอก2โค้ดนะครับอยากให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับ นี่เห็นไหมครับ2โค้ดนะครับ2โค้ดนะครับ400 บาทเหมือนกัน นะครับนี่1โค้ด2โค้ดนะครับ ถ้าฟิตสกิดมาเลยนะครับกิดมาเลยปิดแค่พิมพ์คำว่าปิดนะครับพิมพ์คำว่าปิดนะครับนี่เต่าสวยๆนะครับ เสี้ยนคมๆนะครับ ให้ดูเลยนะครับ ดูกันให้รักดูกันให้ชอบก่อนนะครับส่องกันให้ดูแล้วนะครับ อย่างน้อยก็มีหลักฐานในช่องพ่อเบิ้ล บัวแก้วด้วยนะครับว่ามีเสียงรถเสียงราดังเยอะแยะมากมายนะครับนี่คือช่องพ่อเบิ้ลแท้แน่นอนถ้ามีเสียงรถรบกวน นะครับด้านหน้าก็จะเป็นแบบนี้นะครับนี่ครับพระสังกระจายทรงเครื่อง นะครับ ลงยาเนียนๆนะครับลงยาม่วงด้านในนะครับ ขอบนอกก็จะเป็นน้ำเงินนะครับขอบตรงกลางน้ำเงินนะครับ ขอบนอกสุดก็จะเป็นม่วงอีกนะครับนี่ดูการลงยานะครับเนียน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 เหมือนเรียนมานี่ จะไล่ให้ดูแต่ละช็อตแต่ละตีนแต่ละพิมพ์ นะครับ นี่นะครับจะไล่ให้ดูแบบไม่กักเลยนะครับ ใครสนใจพิมพ์มานะครับดูด้านหลังกันอีกชัดเลขโค้ดชัดๆนะครับต่อโค้ด977นะครับถ้าเป็น777นี่น่าจะไม่ได้ขายนะครับ เห็นไหมครับ2โค้ดนะครับ นี่ ดูกันชัดๆนะครับบนหัวเหรียญนะครับนี่จะให้ดูแบบเงางามด้วยนะครับ เห็นไหมครับ ความสวยสดงดงามนะครับผม หมุนตัวโชว์อีกหนึ่งรอบนะครับเหรียญนี้ค่อนข้างจะอยู่ใน ขั้นที่สวยงามนะครับนี่ครับ ให้ดูอีกหนึ่งครั้งนะครับ โอเคเจอกันคลิปหน้าครับเพื่อนๆครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ